แล้วลุงมีเมียกี่คนเนี่ยที่นี่ อ๋อไม่ได้นะอ่าคนเดียวรักรักเดียวใจเดียว
คนเดียวครับ ได้ครับ
ใช่เหรอ
ใครมาหามึง
ไม่รู้อะ
แสงอะไรนั่นอะลอยไปตรงนั้นอะ อืมเป็นแสงสีส้มเหรอ ไป
โอ้อะไรวะ
ขึ้นมา ตามมาครับ สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่าครับ ผมยังอยู่ที่บ้านคุณยายนะครับนี่ อันนี้เป็น ใบกระเพาะที่เราตัดมาได้นะครับตัดได้เยอะมาก รวมๆกันทั้งหมดนี้ประมาณสามร้อยใบนะครับเพราะว่าเขากะประมาณเอาไว้แล้ว นะประมาณสามร้อยใบกว่าจะ มุงหลังคาเสร็จนะครับ นี่ ก็เดี๋ยวจะมานั่งคุยกับเพื่อนบ้านของคุณยายซะหน่อยนะครับก็ เขาจะมาเยี่ยมเยียน นะครับเขาจะมาหาเรา นี่บรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นนะครับนะตอนนี้เย็นแล้วนะครับ นู่นครับหุบเขาด้านนู่นนะครับ มีแต่หมอกนะครับ อากาศที่นี่ก็เย็นนะครับตอนคืน ช่วงที่ผมมาครั้งแรกเลยหนาวนะครับแต่ว่าตอนนี้มันอากาศเย็นๆเฉยๆนะครับ ใช่ครับก็ถือว่าโอเคนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวมานั่งคุยกับชาวบ้านที่นี่กันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะถามถ่ายอะไรไป โอเคครับผม
ว่าก็ชินโนชิเคนะคอนบ้านเลยชินโนบันดี
ฮะ
โอเค นี่นะทุกคนอันนี้เป็นลุงแกเป็นชาวบ้านที่นี่ใช่ไหมคนในหมู่บ้านนี้นะ
ครับผม ครับผม
ลุงแกพูดไทยได้นะครับพูดไทยได้ลุงอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่สิบกว่า
กว่านี่ประมาณเท่าไหร่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
อ๋อสี่สิบห้านะลุงแก
ห้าสิบ
อายุสี่สิบห้ารุ่นพ่อผมแล้วแหละนะครับ นี่ เขามาบ้านบ้านลุงอยู่ตรงไหนครับไกลไหม บ้านลุง ที่อยู่หมู่บ้านเนี่ยบ้านลุงอยู่ไหน
อยู่ตัวนี้ครับ
ในที่ในที่โอ้เพื่อ
อยู่
ในที่อ๋อ
เล่น
รุ่นฝั่งโน้น
อ่า
อืมเป็นบ้านเป็นไงบ้านไม้หรือว่ายังไง
บาไม้ธรรมดา
อ๋อบ้านไม้ ผมไปเที่ยวอะไรได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ได้ก็ทุกคน ไปเที่ยวได้นะครับลุงแกบอกอยากให้พาอยากพาไปเที่ยวอยู่ บ้านแกอยู่ไกลไหมพระใหญ่
ไกลนิดหน่อยครับ
ไกลนิดหน่อย
ครับ
ไกลนิดหน่อยนะครับทุกคน ไม่ไกลมากไกลนิดหน่อย ก็แสดงว่าห่างจากบ้านคุณยาย ประมาณ ก็ไกลอยู่นะ ลุงแกก็แบบพูดพูดไทยได้แต่ว่าแบบพูดไม่ค่อยคล่องทุกคน นะครับต้องจับใจความ อืม
ลองถามดูว่าลุงมีเมียกี่คน
แล้วลุงมีเมียกี่คนเนี่ยที่นี่ อ๋อไม่ได้นะอ่า
คนเดียวครับ
คนเดียวรักรักเดียวใจเดียว
ได้ครับ
รักเดียวใจเดียวนะ
ครับ
อ๋อมีคนเดียว อืม
มีลูกกี่คนครับ
โอเค เราทุกคน โอเคทุกคน
ชิโนถึงรู้ว่าเนี่ย เออที่นอนไป
เบอร์ที่เราขี้กันลู
บ้านน้ำมี
นี่คุณยายก็มานั่งด้วยนะครับทุกคน
เออ
มานั่งคุยกับเราด้วย
ลุงผมมีอะไรบอกด้วย วันนี้ตอนวันนี้ตอน
ผมบอก
วันนี้ตอนผมไปอ่ะผมไปไปหาเพื่อนแดงอ่ะ วันนี้ผมเจอผีเป้าด้วยอ่ะผมวันนี้ผมผอมผมออกขาวๆอ่ะตัวผอมๆอ่ะ
ได้ครับ
ใส่ผ้าถุงด้วยอ่ะ
เฮ้ย มึงเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเลยเหรอ ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืมเล่าเลยเล่าเลยอะเล่าต่อดิ ลองถามเขาว่าเขารู้จักไหม
ลุงรู้จักไหมครับเนี่ย
อะไรอะไรอ่ะ
ผีเป้า
พี่ปอ
ผีเป้า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอืม ลุงเจอนี่ลุงกลัวไหม
ว่าดิ
กลัวเหรอ
อืม
อืม ขนาดผมไปเจอวันนี้ผมยังกลัวเลยอ่ะ
อืมใช่ดิ
ผมมันน่ากลัวมากมันชี้หน้าผมด้วยวันเนี้ย
ในเขาบอกที่ได้หม้อใช่เหรอเดี๋ยวดู
ใช่เหรอ
ใช่ครับ มันชี้หน้าผมเลยวันเนี้ย
你这个呀，你你
มันกลัวคืนนี้จะมาหาผมไง
你这个呀，你退过来这个呀。
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไหน
ตรงห้วยน้ำไง
อ๋อ
ผมไปหาเพื่อนผมเนี่ย
เพื่อนมึงต้องเล่าแบบ รูปร่างอะรูปร่างว่าที่เจอเป็นยังไง
อืม ไม่กลัว
ให้เขาเพื่อเพื่อเพื่อชาวบ้านเขารู้ไง มึงต้องอธิบายให้เขาฟังหรือเปล่าลองดูดิ
อืม นี่ผมอันนั้นผมจะเล่าให้ฟังลุงฟังนะ
ดังๆเลยนะดังหน่อย
ผมขาว ตัวออกดำๆแห้งๆ เสียงแก่ๆหน่อยอ่ะ
เอ๊ะ
ยายทนฟังไหม
ใคร
ไม่แห้งแล้ว
ใครมาหามึง
ไม่รู้
แสงอะไรนั่นอะลอยไปตรงนั้นอะ อืมเป็นแสงสีส้มเหรอ ทุกคนผมนั่งคุยกับเพื่อนผมพักหนึ่ง
แดงๆ
กำลัง ไม่ใช่กำลังดิขึ้นไปนอนแล้วเนาะ
อืม
แล้วมันมีแสงเนี่ยมันลอยมา อ้าวหายไปแล้ว คือมันมีแสงอะลอยมาจากฝั่งนู้น
แสงอะไรอ่ะ
จะรู้ไหมล่ะ มันวูบวาบวูบวาบอะแล้วก็หายไป เดินไปดูไหมล่ะ
จะดีอ่ะ
อืม
ไปดิ
ไหนลองเปิดไฟฉายดูดิ เมื่อกี้เจอตรงไหนวะ
ไม่ตัว
ไม่เห็นเจออะไร เดินไปดูดิ กระเป๋าไปด้วยกันอันตราย กำลังขึ้นไปนอนเลยแสงสีแดงมันลอยมานะ
อืม
มึงว่าเป็นแสงอะไรวะเพื่อน
ไม่รู้ หิ่งห้อยมั้ง
หิ่งห้อยบ้าบออะไรดวงขนาดนั้น
ไม่รู้อ่ะ
ดวงใจนะมึงเพื่อน
อืม
ไม่ใช่ดวงกระติลิด
ไม่มีอะไร
เราก็ค้างคืนอยู่ที่บ้านคุณยายนั่นแหละคืนนี้ อืมเพราะว่าพรุ่งนี้เช้า
ต้องทำบ้านให้
ใช่ต้องสร้างบ้านให้เขา
จริงๆเราต้องนอนปกติ
กี่ทุ่มละดูดิสามสามทุ่มยัง
ไม่ได้พกสับมา
ประมาณสามทุ่มแล้วนะที่เราก่อนเราจะออกมา
น่าจะสามทุ่มแล้ว
อืมประมาณสามทุ่มละ เอาลองดูบรรยากาศเอาแล้วกันถ้าปิดไฟก็คือมืดตึ๊บ อ้าวป้าอย่างวะทำไมแสงมันหายไปเลยวะ
อืมปั่นยิ่งหาย
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะเพื่อน นี่ไง อุ้ย
ไม่มีแสงห้าเลย
อืม หายไปเลย
ที่จะมาก็มา
ตอนแรกก็เจออยู่นะ
ที่จะไปก็ไป
เมื่อกี้มันลอยไปทางนี้ปะ
อืม
ตามทางเนี่ย หรือว่าจะเป็นผีเป้าที่กูเคยเจอวะเพื่อน
ที่ป้าไหน
มึงที่กูเคยให้มึงดูอะ
อ่า
ในคลิปอะ
ที่แต่ลุงคนนั้นนะ
เออ ไม่ไม่ไม่
อ่า
วันนั้นใช่ไหม กูอยู่บ้านหลังนี้แหละ แล้วทีเนี้ยมันมีแสงลอยมาทางนี้
อืม
กูตามไปตรงที่บ้านร้างทีเนี้ยกูก็เลยเห็นเป็น ลุงคนหนึ่งผมขาว
อืม
อาศัยอยู่ในบ้านร้างคนเดียว
อืม
กูว่าแกไปบ้านหลังนั้นว่ะ
อืม
เราลองไปดูสักหน่อยไหมล่ะ แต่กูขอมึงอย่างหนึ่งได้ไหม มึงอย่าไปตกใจกลัวมาก แต่ถ้ามีอะไรเราก็เพ่นกัน
อืม
โหกูดูหน้ามึงง่วงจัดเลย
มึง
ไม่ไหวก็กลับไปนอนไหม
ยังไงก็ได้อะ
เอาเถอะ ไปพร้อมลุยนะ ยังไงเราก็มาถึงขั้นนี้ละ เนี่ยเราตัดอะไรเสร็จให้คุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละ
อืม
เตรียมขึ้นโครงให้คุณยาย เอาไงมึงเอาไง
เดี๋ยวไปเข้าน้ำแป๊บนึงก่อนได้ไหม
หืม
เดี๋ยวไปเข้าน้ำกับแป๊บนึงก่อนได้ไหม
ได้ เดี๋ยวค่อยตามไปแล้วกัน
อืมอืมเดี๋ยวค่อยตามมาเข้าน้ำแป๊บนึงก่อน
โอเคโอเค
เดี๋ยวไปปวดเยี่ยวจริงไหมเนี่ย
อ่าเพื่อนผมไปทำธุระมาเสร็จละ
ไม่ได้มัน
พร้อมลุยกันละ อืมทำธุระเสร็จก็ ชิงช่องนะครับทุกคน เพื่อนผมชิงช่อง
เสร็จละ
ไป เฮ้ย
อ้าวลุงคนที่เจอในน้ำในห้วยเนื้อนี่
ลุง มีธุระอะไร ลุงเข้ามาหาแล้ว ลุงคนที่มึง เจอในห้วยเหรอ
อืม
ที่มึงเล่าให้
พี่เล่า
ลุงแกฟังอะนะคนนี้เลยปะ
ใช่เลย
โอ้ยเนี่ยคนเดียวกันเพื่อน
มาแล้วตอนนี้เขาอยู่นู่นเนี่ยผมบอก
เขาอะไม่ได้อยู่นู่นเขาไปหาเพื่อนเขาที่นู่นแต่
อืม
เขามาอาศัยอยู่บ้านร้างหลังนั้น
อ๋อ
ลุง แล้วไปละ แล้วไปละ ไปที่บ้าน
อืม ไปเลย
ลุง นี่อย่าอย่าเรียนนะนะ เอาให้เราไปด้วย ตอนดึกอย่างนี้ทำไมไม่มาตอนเช้าอ่ะลุง ตอนนั้นทีอย่างนี้รีบ รีบไปทีอย่างนี้ก็เรียกเราไปอยู่ที่บ้านมึงจะไปเปล่า
ไปดิเขาเรียกขนาดนี้แล้ว
ไปไปก็ไป
แต่ระวังนะ
ไปเดี๋ยวเราตามไปเลยดีกว่าทุกคนลุย ไป
หัวไปเลยวะ
ขึ้นมา ตามมาครับบอก ขาลุงเขาเป็นอะไรวะไป
ไม่รู้ดิ
กระเพกกระเพก
กูก็อยู่กับมึงตลอดเวลาที่เนี่ย
มัน นครในบ้านมาแล้วพอดี ฮะ อืมอะไรวะ เจ็บขาเขาบอก
อืม
อ๋อมีวิเลีย อ๋อกินเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว อืมมีแสงสีแดงลอยมาแล้วลุงคนนี้โผล่มาพอดี
แปลกๆนี่ล่ะ
มึงไม่ต้องแปลกแล้วเขาเป็นอย่างที่กูให้มึงดูเลย
อืม
เราดูท่าทางนะครับ ขาผมสั่นเลยนะครับ ตอนเช้าผมไม่กลัวแกเท่าไหร่ไงตอนคืนก็ระแวงระแวงอยู่นะ
นั่นแกอยู่อีกไกลไหมวะ
ถึงจะถึงแล้ว มึงเห็นปะอืมนั่นแหละ
ถึงแล้วเหรอ
นี่มันจะมีที่เก็บข้าวของเขาด้วยไงเห็นไหม
อืม
ที่เก็บข้าวแล้วก็ อืมเนี่ยที่เก็บข้าวอะไรของเขาเยอะแต่บ้านแกหลังใหญ่ไงเพื่อน
แกมาตามแกต้องการอะไร
จริงๆไม่รู้ว่าใช่บ้านแกเปล่าน่าจะเป็นบ้านเพื่อนแกแหละแต่ว่าไม่มีใครอยู่ละ
ใช่อยากรู้ว่าแกมาตามแกต้องการอะไรวะ
ฮะ
แกต้องการอะไรมาตามเราเนี่ย
กูจะรู้มึงเหรอกูก็อยู่กับมึง แต่เขามาตามแบบนี้มันก็แปลกๆอะดิเพื่อน
อืม
เขาน่าจะชวนขึ้นบ้านนะ เหมือนเขาบอกแห่ท่อก็คือแบบทุกคนแห่ท่อก็แบบว่าขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาบ้านลุงเนี่ยอะไรเงี้ย เดี๋ยวกูว่ากูชะงักหน่อยดีกว่ามั้ง
อืม
อืมกูก็แม่งไม่ใช่ไม่กลัวนะ กูเคยเจอลุงแกก็จริงแต่ว่า <laughs> ก็มีความกลัวอยู่บ้างหรอก อ่าแม่แม่
เอาไงขึ้นดีไหม
จะรู้เหรอแล้วแต่ลือว่าได้หมด อืม ขึ้นบันไดก็จะขึ้นไม่ไหวแล้ว แม่แม่ อืมไหวปะวะ ต้องไปพยุงแกหน่อยละมั้ง อืมตุ๊กแกผีปะวะเพื่อน
คนนี้ปากไม่ดีวะ
อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าเรา ใจเย็นๆมา สะเคร่เคร่มา อีดูบ้านทุกคน หล่อนเอาการเนี่ยเอ้ยข้าวหกเต็มเลยทุกเพื่อน ใต้ล่างเนี่ย ใช่ไหม
ใช่
ข้าวเปลือกนะเนี่ย
ให้เข้าตู้
อู้หกเต็มเลยอะดูดิ
ได้กูไม่ได้บอกเลย
อะไร
ลุงเขามองหน้ากูเลย แปลกๆไงไม่รู้
ลุงเขามองหน้ามึง
อืมเบาดิ พูดเบาดิ
เขาฟังไม่ค่อยออก มึงนี่โดนเขามองหน้าตลอดเลยมึงไปทำอะไรเขาอะ
กูไม่รู้
ว่ามึงนี่แปลกๆนะเพื่อน มึงไปทำอะไรเขาไม่ดีหรือเปล่า โอ้
พูดอะไรวะ
ฮะ
พูดอะไรมึงฟังไม่รู้เรื่องเลย
ไอเด็กไอเด็กคนนี้ขึ้นมาเขาชวนนานแล้ว เขาบอกเงี้ย ไอเด็กบ้าขึ้นมา
เก็บกระเป๋าข้างล่างก่อนได้ไหม
อืม
เก็บกระเป๋าข้างล่างได้ไหม
ได้เพื่อนเดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันนี่แหละ กู เฮ้ย สับคล้ายๆมา คนกันเองใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยๆคุยกันดิลุง
ใจเย็นนี่พูดพูดได้พูดว่ายังไงนะ
กูพูดไม่ถูกอะมึง
ถอนเท้าวะ
ถอดดิเพื่อนบ้านคนนะเว้ย
สำคัญคือนี้
ทำไมเขามาเรียกตอนคืนเนี่ยกูแปลกใจไม่ใช่อะไรหรอกกูแปลกใจอย่างเงี้ยแหละ
โอเค นี่เธอบ้า ไม่กล้าขึ้นว่ะ
เอางี้เพื่อนมึงอยู่ข้างล่างก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไปคุยกับเขากัน
อืม
งั้นมึงอยู่นี่นะอยู่นี่
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวกูขึ้นไปคุยกัน กูเข้าใจว่ามึงกลัว กูก็กลัวแต่ว่ากูเคยกูก็แบบมีความแบบคุ้นชินกับแกอยู่ไง
อืม
อ่ะ
ลอยข้างล่างอะ
จอ เออชนะได้มั้ย ชนะได้อีมั้ย ชิแต่สามมั้ย
ต้องขึ้นไปไหมเนี่ย ฮะแดง
อืม
ต้องขึ้นไปไหมเนี่ย ฮะเพื่อน
อืม
ต้องขึ้นไปไหมเนี่ย
มันจะขึ้นมาได้เพื่อนขึ้นมาเลย
ไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง
อืมเนาะ
เอากล้องมึง เขาไปนั่งใกล้ลุงของขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
กูนั่งได้อยู่กูแบบชำนาญคุยกับเขาอยู่ก็พอรู้จักแกอยู่ อืม ใจเย็นๆนะมา คุยฮะ มี มังโจเรียกมีอะไรไหมครับมังโจ โอ้ย ดูบรรยากาศบ้านแกนะครับทุกคน
เออ ชิโน่ แกพูดอะไรวะ
หืม
เขาพูดอะไรวะเมื่อกี้
เขาบอกว่านั่งลง
ชิโน่
นี่ทุกคนบรรยากาศบ้านลุงแก โอ้ย มาเนี่ย
ลุงชอบมองหน้าถูกวะ โอ้ยจ่ายปลาชิก็ ไปไหน ไปไหน
กูไม่ได้ไปไหนกูอยู่แถวนั้นแหละก็นั่งคุย นี่ทุกคนบรรยากาศบ้านลุงแกนะครับ
โอ้ยปลาชิก็
พูดอะไรเนี่ย ถามเขาว่ามีอะไร
ลุงมีอะไรป่ะครับ
ลุงเรียก ตาตาโอนามีปะ
แล้วโอนามีอ่ะ
น่า
เอาไปอ่ะ
คุยอะไร
กูไม่ฟังไม่รู้เรื่องไงกูไม่เข้าใจที่
เขาบอกให้มึงเข้าไปคุยใกล้ๆ
ดีอ่ะไม่รู้จักกันขนาดนั้น
อืมไม่รู้อ่ะดีป่ะ
บอกเขาไม่ไปได้ไหม
ได้แล้วแต่มึง
มึงลองบอกเขาดิ
อืม
ลองบอกเขาดิมึงรู้จักเขาอ่ะ
กูก็คุยไม่ได้ทุกคำเพื่อน บ้าบอ
มามาแล้ว แล้วมามาแล้ว
อ้าย เบิร์ดคำสือว่าว เบิร์ดคำสือว่าวว่าวอีหลี
มีแต่คำเดียวนะมันเลบูภาษาพม่าเนี่ย
<laughs> ภาษาอะไรของมึงวะฮะเพื่อน มาอะไรบู
ก็ ฟังไม่ออกไง
ภาษาอะไรของมึงวะเพื่อน
ไม่เห็นในคลิปที่ตัดไงมันเลบูเลย
มึงเห็นในคลิปที่ไหน
มี TikTok
อะไร
ใช่
อืม อืม
กาสี
เขาบอกมึงหล่อดี
อืม
ใช่ป่าวะ
ของครับแต่ก็ไม่ขนาดนั้น
<laughs> ไม่ขนาดนั้นก็มีความหล่ออยู่ในตัวอยู่
เคยเลยดูผู้ชมเลย
<laughs> มึงเขินเลย <laughs> มึงเขินลุงเขาเลย
เออใช่
เขาชมมึงขนาดนี้แล้ว เขามีใจให้มึงบอกวะ
ไม่ใช่หรอก
อ้าวเหรอไม่ใช่นะ
เราเป็นผู้ชายเหมือนกัน
โอ้ย ลุง ลุงมีธุระอะไรลุงบอกมาเลยมันดึกแล้วผมจะไปนอนละเยกลิมี่เหรอ
อะไรรู้อ่ะ
ตาตาโอนามีวะ เยกลิมี่เหรอ ลีแล้ววะ
เออ
แล้วล่ะ ไปเพื่อน
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ใส่รองเท้าก่อน ไปไรไป
เป่าแดงกระเป๋าเฮ้ย แดงเร็วเร็ว
มึงวิ่งดิ
เฮ้ย เร็วแดง 那不可以的，
เขาไม่ชอบมึงคนเดียวเพื่อน มึงน่าจะไปเล่าให้ฟังนั่นแหละมั้ง
来去看。
ไปวิ่งก่อน
เอาไม่ใส่ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
ไม่ใช่มึงไปเล่าให้ฟังเปล่าวันเนี้ย
เล่าอะไร
ที่มึงเล่าให้ลุงเขาฟังไงลุงเขาบอกว่าความลับเขาห้ามบอกให้ใคร กูลืมนึกเลย กูไม่คิดว่ามึงจะเล่าด้วยไงวันนี้
กูลืมตัวไง
ไม่เป็นไร เขามาเรียกมึงเขาจะเล่นงานมึงเปล่าวะเมื่อกี้มึงจะโดนป่ะ
เกือบโดนเลยเนี่ยตรงเนี้ยผลักออก
โอ้โห จะรอดป่ะวะ
เขารู้จักที่อยู่กูด้วย
เออดิ เดี๋ยว ขอขมาเขาดีกว่าตื่นเช้ามา
เออ
ไปขอขมาเขา
ได้
นะเดี๋ยวมาขอขมาลุงแกหน่อย
ได้ได้
แม่เราแย่นะ
เชื่อไม่น่าพูดเลย
เดี๋ยวกูพามาขอขมาเพื่อนไม่ต้องกลัวเพราะว่าแกก็แบบ
พามา
เมื่อกี้แกก็โกรธอยู่แหละ
เออ
แล้วเขารู้ด้วยนะว่าเราเล่าอะไรไอ้เรื่องพวกเนี้ย
กูยังไม่ได้เล่า
รู้ดีนะ
กูเล่าให้ลุงคนเดียวฟังอะ
เออมึงเล่าให้ลุงเขาเดียวฟังแต่ว่าลุงแกรู้หมดเลยไงว่าเราเคยเล่าอะไรไว้
แล้วลุงเขารู้ได้ไง
ผีเป้านะมึงไม่ใช่คนทั่วไป มึงต้องรู้ไว้ด้วย กูจะเบรกมึงแล้วว่าตอนนั้นนะห้ามเล่าแต่ว่ามึงอ่ะเล่าไปแล้วไง
โทษที โทษทีเพื่อนนะ
กูมันจะห้ามยังไง เออไม่เป็นไรหรอกมึงไม่ต้องโทษกูหรอกแต่ว่ามึงจะโดนเองไง อืม
กูว่า
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูพามาขอเขามา
กูรู้สึกความรู้สึกกูแปลกๆแล้วนะ
กูความผิดกูเองแหละกูไม่ได้กูลืมบอกบอกมึงไง
ความรู้สึกเริ่มแปลกๆแล้ว
ว่าห้ามเล่าให้ใครฟัง
ความรู้สึกกูแปลกๆนานแล้วเห็นมองหน้าแต่เคยแล้ว
กูลืมกูลืม เออมันแปลก อืมมันแปลกที่ว่าเขามาเรียกมึงอย่างนี้ด้วยไงดึกๆอย่างเงี้ย
ปกติมึงเคยเจออย่างนี้ไหม
กูไม่เคยเจอเลยตั้งแต่เกิดยังไม่เคยเจอเลย
กูมาปุ๊บเจอปั๊บเลยเฮียไอ้หาย
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไรตั้งสติ มึงโดนกัดแล้วเหรอเมื่อกี้
เกือบโดนแล้วพาเขาไง มันจะเคืองโมโหมากวิ่งผ่านลงไป
อืม เฮ้ยที่กูเคยเจออะ ที่เขาเล่าอะคนที่เคยเล่าเขาเอาถึงตายเลยนะ
โอ้ ขอมาเขาจะให้ให้อภัยแล้ว
อืม ให้อภัยเดี๋ยวกูจะลองดู
อืมต้องตอนเช้าแล้วปกติ
เราเราก็ไปบอกลุงกันนะห้ามไปเล่าให้ใครฟัง ต่อต่อกันไปอ่ะ อืม
ถ้าต่อกันไปนี่พวกกูแย่แน่
ไปเดินกลับก่อน กลับก่อน แล้วรองเท้ามึงเรา
ทิ้งนั่นไม่เอาแล้ว
เอามึงวิ่งทิ้งรองเท้าเลยเหรอ
ใช่ดิ กระเป๋าก็ทิ้งแล้ว
กูก็จะวิ่งอยู่แต่กูไม่ได้มีความผิดอะไรไง ก็เลยแบบอืมไม่วิ่งดีกว่า
อืมชีวิตนี้ ตัดซบมากเลยเดี๋ยวนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหเมื่อกี้จะโดนเยอะนะเพื่อน
เออเข้าใจมึงอยู่เพื่อนมึงใจเย็น เออโอเคเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคทุกคนเดี๋ยวกลับตังหาทางกลับกันก่อน